สนับสนุนข่าวโดย
ถ้าคุยเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่ถ้าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ต้องถาวรอะไหล่เท่านั้น
ในช่วงนี้สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนที่จะเข้าสู่เขตเทศบาลเมืองหล่มสักขอให้เพิ่มความระมัดระวังเนื่องจากมีการเปลี่ยนระบบสัญญาณไฟจราจรขาเข้าตลาดหล่มสักบริเวณสี่แยกไฟแดงถนนสามัคคีชัยเชื่อมต่อกับถนนรณกิจซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่เขตบริเวณชุมชนเมืองเทศบาลเมืองหล่มสักโดยที่เดิมได้ปล่อยสัญญาณไฟจราจรพร้อมกันทั้งสองด้านทำให้รถสามารถวิ่งสวนทางกันได้แต่เนื่องจากที่ผ่านมามีรถวิ่งบนผิวจราจรเพิ่มมากขึ้นได้ก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทางสถานีตำรวจภูธรหล่มสักจึงได้ทำการปรับเปลี่ยนไฟสัญญาณจราจรบริเวณสี่แยกไฟแดงด้วยการปล่อยให้รถวิ่งได้ทีละเส้นทางโดยหมุนเวียนตามเข็มนาฬิกาซึ่งได้ทำการทดลองใช้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วและช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรและลดอุบัติเหตุได้ในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ยังมีผู้ใช้รถบางส่วนยังไม่มีความเข้าใจหรือยังไม่ทราบเนื่องจากไม่มีป้ายบอกสัญญาณล่วงหน้าทำให้เกิดความสับสนดังนั้นจึงขอแจ้งให้ผู้ที่เดินทางมาทำธุระในตลาดหล่มสักได้เพิ่มความระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎระเบียบโดยเคร่งครัด